พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง กำลังมองหาคุณ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับขอพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ที่รักในการแสวงหา ที่จะสะสมพระดำรัสของพระเจ้าเข้าสู่ชีวิตของท่าน รักในการที่จะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า โดยการอ่านในพระวาจาและพระคำของพระองค์ที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ ผ่านปากของผู้เผยพระวจนะ ผ่านการบันทึกเป็นข้อความในพระคริสตธรรมคัมภีร์มาถึงเราทั้งหลายในทุกวันนี้นะครับ เราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า ยิ่งเราศึกษา ในพระวจนะของพระองค์มากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเราลึกซึ้งในพระดำรัสของพระองค์เท่าไหร่ ยิ่งเราทำความคุ้นเคยในพระคำของพระเจ้าในพระวาทะของพระองค์มากขึ้นสักเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะคุ้นเคยในพระลักษณะของพระองค์มากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าเราทั้งหลายไม่อาจที่จะเข้าใจในพระลักษณะทั้งสิ้นของพระเจ้าได้เพราะว่าน้ำพระทัยของพระองค์นั้นสูงมากจนเราเอื้อมไม่ไหวลึกมากจนเรายังไม่ถึงและกว้างมากจนเราไม่สามารถที่จะไขว่คว้าเรียนรู้ได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยถ้าเราใกล้ชิดในพระคำของพระเจ้า แสวงหาโอกาสที่จะรู้จักกับพระเจ้าพระองค์ก็จะทรงเปิดเผยพระองค์เองให้เราทั้งหลายได้พบและได้มีโอกาสเข้าใกล้พระองค์ เพราะเป็นพระเมตตาคุณของพระองค์ที่พระเจ้าบอกว่าเมื่อเราแสวงหาพระองค์เราจะพบพระองค์ได้เมื่อเราแสวงหาหน้าพระองค์พระองค์ก็จะทรงทำให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสพบพระองค์นี่เป็นเพราะพระเมตตาคุณของพระองค์ เป็นเพราะพระองค์ได้ทรงมีน้ำพระทัย ที่เปี่ยมด้วยความรักตั้งแต่ต้นเป็นทุนเดิมที่จะแสวงหาเราทั้งหลายที่จะรอคอยให้เราทั้งหลายซึ่งเป็นมนุษย์เป็นฝีพระหัตถ์ที่พระเจ้าได้ทรงสร้างไว้ อย่างยอดเยี่ยมและเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยมากที่สุดนั้นได้หันกลับมาหาพระองค์ได้แสวงหาพระองค์ตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระองค์และเมื่อนั้นพระองค์ก็จะทรงโปรดเมตตาเปิดเผยพระองค์เองให้เราได้พบและได้เข้าใจและได้รู้จักพระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้นตามพระลักษณะของพระองค์และตามความสามารถตามกำลังความเชื่อที่เรามีอยู่นั้นนะครับ การสำแดงของพระเจ้าการเปิดเผยของพระเจ้าที่จะมาถึงคนของพระองค์แต่ละคนจะแตกต่างกันไปครับ ตามความเหมาะสมตามความพร้อมและตามลักษณะที่เราจะสามารถเป็นคนที่พระเจ้าจะใช้การได้เป็นลักษณะเหมือนภาชนะที่พระเจ้าได้ทรงกล่าวถึงในพระคำของพระเจ้าว่าเป็นภาชนะดินเป็นภาชนะทองเป็นภาชนะทองสำริดเป็นภาชนะที่มีไว้สำหรับการถวายเกียรติเพื่อการยกย่องสรรเสริญเพื่อที่จะเป็นเกียรติหรือเป็นภาชนะที่จะใช้ในงานในกิจการในภารกิจของพระเจ้าในโอกาสต่างๆที่แตกต่างกันไป ก็เป็นเหมือนกับการที่เรามีของประทานที่พระเจ้าได้ทรงมอบให้กับแต่ละคน พระเจ้าประทานของประทานให้กับทุกคนแต่ว่าของประทานนั้นมีแตกต่างกันไปและของประทานแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เราได้รับจากพระเจ้านั้นก็เพื่อที่จะเสริมสร้างพระกายของพระเจ้าให้เข้มแข็งและเป็นที่ถวายเกียรติยกย่องแด่พระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดร่วมกัน เรามีชัยได้รับของประทานจากพระเจ้าเพื่อเราจะรู้จักกับพระเจ้าจะรักพระเจ้าแล้วก็จะรับพระพรของพระองค์เก็บไว้ใส่ในกระเป๋าของเราคนเดียวให้มันตุงให้มันล้นแล้วก็ฝังดินเอาไว้พระเจ้าไม่มีพระประสงค์แบบนั้นในชีวิตของสานุศิษย์ของสาวกของพระองค์แต่พระเจ้าต้องการอยากจะให้เรามีโอกาสได้ใช้ของประทานที่เราได้รับนั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเราจะรับพระพรของพระเจ้าเพื่อที่จะนำมาสู่ชีวิตของเราให้ชีวิตของเราเปรียบเหมือนท่อพระพรที่เราจะรับพระพรจากพระเจ้าและเป็นพรส่งต่อพรนั้นไปยังคนอื่นที่มีความขัดสนและที่ไม่มีของประทานเหมือนกับเราและในขณะเดียวกันเราก็พร้อมที่จะรับพรของพระเจ้าที่ส่งผ่านมาจากพี่น้องที่มีของประทานที่แตกต่างกันไปที่จะเสริมสร้างชีวิตของเราให้เติบโตขึ้นเราจะก่อร่างสร้างกันขึ้นเติบโตขึ้นไป พร้อมๆกัน เราไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนศิลปินเดี่ยว หรือเป็นคนที่จะรักพระเจ้า แล้วก็เก่งกล้าสามารถคนเดียว มีความเข้มแข็งเติบโต ได้รับพระพร ได้รับของประทานอย่างเต็มล้นคนเดียว แล้วก็อยู่เงียบๆคนเดียวแบบนั้น ไม่ใช่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าแน่นอนครับ พระประสงค์ของพระเจ้านั้นจะเป็นภาพที่อยากจะให้เราเป็นกายเดียวกัน เป็นอวัยวะในร่างกายเดียวกัน ส่วนใดส่วนหนึ่งจะขาดหายไป ส่วนใดส่วนหนึ่งจะบกพร่อง หรือส่วนใดส่วนหนึ่งจะมีเกียรติมากกว่ากันและกันอย่างไรก็แล้วแต่ ทุกส่วนต่างมีค่าเมื่อรวมอยู่ในอวัยวะเดียวกัน ซึ่งถ้าแต่ละส่วนในร่างกายถ้าไม่สามัคคีไม่ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มือจะหนีออกไป เหลือแต่มือจะอ้างว่าเป็นร่างกายก็คงเป็นไปไม่ได้ ปากจะแยกตัวออกไปลอยเคว้งคว้าง มีแต่ปากก็คงจะเป็นไปไม่ได้ หรือจะมีลูกตาที่ลอยออกไปแยกจากร่างกาย ไปที่ไหนก็มีแต่ลูกตาลอยไปลอยมา ก็คงจะเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัว และไม่เป็นพร และไม่เป็นเกียรติแด่พระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ พระกายของพระเจ้าจะสมบูรณ์แบบเมื่อทุกคนรวมกันเป็นร่างกายเดียวกัน และแต่ละคนแต่ละส่วนก็จะอยู่ในตำแหน่งอยู่ในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบ ตามที่พระเจ้าได้มอบหมาย ตามของประทาน ตามกำลังความเชื่อของเราแต่ละคนนั่นเองครับ ยิ่งเราศึกษาพระกรรมของพระเจ้า เราก็จะเข้าใจและรักพระเจ้ามากขึ้น รักพี่น้องของเรามากขึ้น จะเข้าใจความอ่อนแอของพี่น้อง จะเข้าใจความเข้มแข็งของพี่น้อง และจะเห็นอกเห็นใจอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ตามที่พระเจ้าทรงต้องการให้เราอยู่ร่วมกัน โดยที่ไม่ใช่ก่อความวุ่นวาย โดยที่ไม่ใช่เป็นการแข่งแย่งชิงดีแข่งขันกัน แต่เราต่างก็จะอยู่ร่วมกันในหน้าที่ที่แตกต่างกันไป เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และรอคอยที่เราจะมีโอกาสได้พบพระเจ้า และเป็นพรซึ่งกันและกันนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนะครับ เราจะมาศึกษากันต่อในพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากหนังสือบทเพลงซาโลมอนครับ อยู่ในเพลงซาโลมอนบทที่สองข้อแปดไปจนถึงบทที่สามข้อที่สิบเอ็ดนะครับ พระธรรมบทเพลงซาโลมอนบทที่สองข้อแปดจนถึงบทที่สามข้อที่สิบเอ็ดมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ แน่เสียงที่รักของดิฉัน ดูเถิดเขามาแล้วกำลังเต้นโลดอยู่บนภูเขา กำลังกระโดดอยู่บนเนินเขา ที่รักของดิฉันเป็นดุจดังละมั่งหรือดุจดังกวางหนุ่ม ดูเถิดเขากำลังยืนอยู่ที่ข้างหลังกำแพงของเรา เขาชะโงกหน้าต่างเข้ามา เขาสอดมองดูทางตาข่าย ที่รักของดิฉันได้เอ่ยปากพูดกับดิฉันว่า ที่รักของฉันเอ๋ยเธอจงลุกขึ้นเถอะ คนสวยงามของฉันเอ๋ย จงมาเถิด ด้วยว่า นี่แน่ ฤดูหนาวล่วงไปแล้ว และฝนก็วายแล้ว ดอกไม้ต่างๆนานากำลังปรากฏบนพื้นแผ่นดิน เวลาสำหรับวิหกร้องเพลงมาถึงแล้ว และเสียงคูของนกเขา ก็ได้ยินอยู่ในแผ่นดินของเรา ต้นมะเดื่อกำลังบ่มผลดิบให้สุก และเถาองุ่นมีดอกบานอยู่ มันส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ที่รักของฉันเอ๋ย จงลุกขึ้นเถอะ คนสวยงามของฉันเอ๋ยจงมาเถิด โอ้แม่นกเขาของฉันเอ๋ย แม่นกตัวที่อยู่ซอกผา ในซุ้มลับแห่งเขาชัน ขอให้ฉันได้ชมรูปโฉมของเธอหน่อยเถอะ ขอให้ฉันได้ยินสำเนียงของเธอหน่อยเถอะ ด้วยว่าน้ำเสียงของเธอก็หวาน และรูปโฉมของเธอก็งามวิไล จงจับสุนัขจิ้งจอกมาให้เรา คือสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กที่ทำลายสวนองุ่น เพราะว่าสวนองุ่นของเรากำลังมีดอกแล้ว ที่รักของดิฉันเป็นกรรมสิทธิ์ของดิฉัน และตัวดิฉันก็เป็นของเขา เขากำลังเลี้ยงฝูงสัตว์ของเขา ท่ามกลางหมู่ต้นพลับพลึงแดง โอที่รักของดิฉัน จงเต้นโลดจนเวลาเย็น และเงาหมดไปแล้ว ขอเธอเป็นดั่งละมั่งหรือกวางหนุ่มที่เทือกเขาเบเธอเธอ ยามราตรีกาลเมื่อดิฉันนอนอยู่ ดิฉันมองหาเขาผู้นั้น ที่ดวงใจของดิฉันรักใคร่ ดิฉันมองหาเขาแต่หาได้พบไม่ บัดนี้ ดิฉันจะลุกขึ้น แล้วจะเที่ยวไปในเมืองให้ตลอด ไปตามตรอกน้อยและลานเมือง ดิฉันจะแสวงหาเขาผู้นั้นที่ดวงใจของดิฉันรักใคร่ ดิฉันมองหาเขาแต่หาได้พบไม่ พวกพลตระเวนที่ลาดตระเวนในเมืองนั้น ได้พบดิฉันแล้วดิฉันถามเขาว่า ท่านเห็นเขาผู้นั้นที่ดวงใจของดิฉันรักใคร่ไหม พอดิฉันผ่านพลตระเวนพ้นมาหน่อยเดียว ดิฉันก็พบเขาผู้นั้น ที่ดวงใจของดิฉันรักใคร่ ดิฉันจับตัวเขากุมไว้แน่น และไม่ยอมปล่อยมือให้เขาหลุดไปเลย จนดิฉันพาเขาให้เข้ามาในเรือนของมารดาดิฉัน และให้เข้ามาในห้องของผู้ที่ให้ดิฉันได้ปฏิสนธิ โอ เหล่าบุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ย ดิฉันขอให้เธอทั้งหลายสาบานต่อละมั่งหรือกวางตัวเมียว่า เธอทั้งหลายจะไม่เร้าหรือจะไม่ปลุกความรักให้ตื่นกระตือขึ้น จนกว่าความรักจะจุใจแล้ว นั่นอะไรหนอที่กำลังขึ้นมาจากถิ่นทุรกันดาร ดูประดุจเสาควัน หอมไปด้วยกลิ่นมดยอบและกำยาน ทำด้วยเครื่องหอมของพ่อค้า ดูเถิดเป็นพระวอของซาโลมอน ห้อมล้อมมาด้วยทักแคล้วทหารหกสิบคน เป็นทักแคล้วทหารคนอิสราเอล เขาทั้งหลายถือดาบและเป็นผู้ชำนาญศึก เขาทุกคนเหน็บกระบี่ไว้ที่ต้นขาของตนเพราะเกรงภัยในราตรีกาล กษัตริย์ซาโลมอนสร้างพระวอสำหรับพระองค์ด้วยไม้มาจากเลบานอน พระองค์ทรงทำเสาพระวอนั้นด้วยเงิน แท่นประทับทำด้วยทองคำและยี่ผู้ลาดด้วยผ้าสีม่วงข้างในพระวอนั้นบุไว้ด้วยหนังโดยบุตรีแห่งเยรูซาเล็ม โอ บุตรีแห่งสิโยนเอ๋ย จงออกไปดูกษัตริย์ซาโลมอนเถิด ทรงมงกุฎซึ่งพระราชชนนีได้สวมให้ ในวันที่พระองค์ได้ทรงอภิเษกมเหสีนั้น ในวันเมื่อพระทัยของพระองค์ทรงเบิกบานอยู่ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนที่เราได้อ่านไปแล้วนะครับได้บรรยายถึงความงดงามของชีวิตของเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ตามหากันที่เสาะหากันและมีโอกาสได้พบได้เจอกันซึ่งภาพนี้เป็นการที่เราทั้งหลายได้รับการตามหาเสาะหาโดยความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงเสาะหาเราทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นเหมือนเจ้าสาวที่เป็นบุตรีของเยรูซาเล็มที่พระเจ้าทรงตามหาและพระองค์มองหาเราเป็นเหมือนของที่มีคุณค่าของที่งดงามของที่อ่อนหวานที่พระองค์ต้องการอยากจะปกป้องให้เราได้รับพระพรและได้รับสิ่งดีที่สุดจากพระองค์นั่นเองนะครับ จากข้อความที่บันทึกเอาไว้ที่บอกว่า ขณะที่ฉันเขียน ฤดูใบไม้ผลิกำลังมาถึง ต้นไม้ผลิดอกออกใบ เป็นสัญญาณการมาถึงของวันที่สดใส และความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง ดังนั้นคู่หนุ่มสาวที่เต็มไปด้วยความคาดหวังที่สนุกสนานร่าเริงที่พวกเขาได้เดินผ่านช่วงเวลาแห่งความสุขและความวิตกกังวลนี้ ให้มีความสุขในการเฉลิมฉลองก่อนการแต่งงานของคู่สมรส บทประพันธ์ตอนแรกได้เล่าถึงการตามหาคนที่เขารักของผู้ชาย เขามาเยี่ยมและเรียกหาเธอ และพวกเขาก็เดินไปตามเนินเขาจนพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งภาพนี้ทำให้เราระลึกถึงความรักของพระเจ้าที่ตามหาเราด้วยสุดจิตสุดใจเพื่อที่จะได้พบเรา และในบทประพันธ์ข้อถัดมา หญิงสาวนอนไม่หลับในคืนนี้ บางทีเธออาจกำลังฝันอยู่ เธอไม่พบผู้ที่ดวงใจของดิฉันรัก เธอสิ้นหวังและยอมเสี่ยงเมื่อเธอเสาะแสวงหาเขา จากนั้นก็ประหลาดใจกับการปรากฏตัวของเขา ให้เราเปรียบเทียบถึงช่วงเวลาที่มืดมนในชีวิตของเราที่ไม่มีทางออกและแล้วชีวิตของเราก็ได้พบความหวังอย่างประหลาดใจเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่ใกล้ๆและเราได้พบพระองค์ในเวลาวิกฤตที่สุดในชีวิต และในบทประพันธ์ตอนสุดท้าย กล่าวถึงขบวนแต่งงาน ซึ่งสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการเตรียมการที่มีราคาแพงนั้น คือความสมบูรณ์ของความสัมพันธ์ ในที่นี้คือความรักที่สมบูรณ์ ความปลอดภัยและความสุขสบายใจท่ามกลางประชากรของพระเจ้า ที่มีการเฉลิมฉลองด้วยความสุขในครอบครัวทั้งนี้เพื่อที่จะให้มีความพร้อม ในการเผชิญกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต คุณผู้ฟังครับ ทัศนคติความคิดในการเป็นคริสเตียนของเรา ได้นำเราไปสู่ความสัมพันธ์ที่อาจจะขึ้นขึ้นลงลงระหว่างเรากับพระเจ้า แต่อย่างไรก็ตามเราก็สามารถมั่นใจได้ว่า จะมีความปลอดภัยมีความสุขสบายในความรักของพระองค์แม้ว่าจะเจอภัยร้ายจะเจอความทุกข์ยากลำบากอยู่บ้างนะครับ ขอบคุณพระเจ้าแม้ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นขอให้เราจงชื่นชมยินดีในความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราในตอนนี้และชั่วนิจนิรันดร์ครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ใต้ร่มพระคุณแห่งนี้ มีความรักมากมาย สุขใจเมื่อได้เข้ามา สัมผัสความรักจากพระองค์ อยากขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงประทานเพื่อเรา ให้เป็นเสมือนร่มเงา ที่เราได้พักพิง อบอุ่นทุกครั้งเมื่อเราได้เข้ามา สุขใจทุกคราที่ได้ใกล้ชิดสนิทพระองค์ จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวายแด่พระองค์ผู้เดียว ใต้ร่มพระคุณแห่งนี้ มีพี่น้องมากมาย ที่เข้ามาร่วมพระกาย เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ อยากขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงจัดเตรียมเพื่อเรา ใต้ร่มพระคุณของเรา มีความรักให้แก่ทุกทุกคน อบอุ่นทุกครั้งเมื่อเราได้เข้ามา สุขใจทุกคราที่ได้ใกล้ชิดสนิทพระองค์ จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวา ยแด่พระองค์ผู้เดียว จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวาย แด่พระองค์ผู้เดียว